การฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง จากหนังสือ อยู่กับทุกข์ก็สุขได้ รวบรวมโดยพระอาจารย์ยุทธนา เตชะปัญโญ การฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง เวลาที่เราผิดหวัง พลัดพราก สูญเสีย ธุรกิจล้ม มีหนี้สิน หมดตัว แฟนมีคนใหม่ ผัวมีเมียใหม่ ลูกเกเรติดยา คนรักตาย เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ตามเหตุปัจจัยของตัวเอง เราจะไปบังคับให้มันเป็นไปตามใจเราไม่ได้ เพราะการได้มาครอบครองอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นของไม่เที่ยงแท้ เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา ตามเหตุปัจจัยปรุงแต่งของจิตใจคนและสิ่งนั้นเอง ถ้าเราได้เรียนรู้ระบบชีวิต ว่ามันจะต้องเป็นอยู่อย่างนี้ทุกยุคทุกสมัย แล้วยอมรับสภาพธรรมชาติที่เป็นความจริง เป็นธรรมดาของโลก ที่ทุกคนจะต้องพบเจออย่างนี้เอง ถ้าผัวมีเมียใหม่ แฟนมีคนใหม่ ก็ไม่ต้องไปตกอกตกใจอะไร ให้คิดว่า ดีแล้วเราจะได้อยู่คนเดียว เบาสบายดี ไม่ต้องไปรับผิดชอบอีกชีวิต ที่ต้องดูแลเอาใจใส่ เอาอกเอาใจ ทำให้เหน็ดเหนื่อยใจเหลือเกินอยู่ด้วยกันไม่เข้าใจกัน มีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ด่าว่ากันหึงหวง จึงเป็นหน้าที่เราต้องทำจิตใจให้หนักแน่น พร้อมกับปลดปล่อย สลัดปัญหาทิ้งไปให้หมด อยู่กับความว่าง ไม่ยึดติดอะไรทั้งสิ้น ความทุกข์ ความกัดกลุ้มใจจะไม่เกิดขึ้น เพราะเรารู้ตามความจริง และทำให้ยอมรับได้ มีเรื่องชู้สาวจนทนไม่ได้ ต้องฆ่ากันตายก็มีมาก การอยู่สองคนมีเรื่องมากมาย นำมาซึ่งปัญหาชีวิตและความทุกข์ การอยู่คนเดียวจะมีความสุขสบายใจ ไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย ไม่ต้องคอยมาหึงหวง ไม่มีความวิตกกังวลใดๆ ไม่มีใครมาทำให้เราทุกข์ใจ เราจะมีแต่ความสงบสุข ไม่ต้องไปแบกรับภาระรับผิดชอบใคร เรื่องราวปัญหาชีวิตก็จะจบลงไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจงพอใจ มองให้เห็นเถิดว่า อยู่คนเดียวสุขสบายใจที่สุด จงอย่าหาใครมาเป็นบ่วง มีห่วงผูกคอเลย มันไม่คุ้มค่ากับชีวิตที่เกิดมา ควรหาความสุขใจตัวเอง อย่าไปหาความสุขกับบุคคลอื่น ปลอดภัยที่สุด จากหนังสือ อยู่กับทุกข์ก็สุขได้ รวบรวมโดย พระอาจารย์ยุทธนา เตชะปัญโญ